พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.2 ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
นักเรียนมาดูเรื่องการผันอักษรกันนะครับ การผันอักษรหมายถึงการเปลี่ยนเสียงคำต่างๆให้มีเสียงสูง เสียงต่ำ ตามรูปวรรณยุกต์ที่เป็นตัวกำหนดเสียง เพื่อให้ได้คำใหม่ที่มีความหมายแตกต่างจากคำเดิมนะครับ
แยกออกเป็น ผันตามอักษรสูง ผันตามอักษรกลาง ผันตามอักษรต่ำ
โดยมีหลักในการผันอักษรดังนี้นะครับ อักษรสูงมี 11 ตัว คือ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ผันได้3เสียง เช่นคำว่า ขา เสียงสามัญไม่มีนะครับ เสียงเอก ขา เสียงโท ค่า เสียงตรี ไม่มีนะครับ เสียงจัตวา ขา คำว่าผึง เสียงสามัญไม่มีนะครับ เสียงเอก ผึ่ง เสียงโท พึ่ง เสียงตรี ไม่มีนะครับ เสียงจัตวา ผึง ดังตารางที่เห็นนี้นะครับ ถ้าต้องการผันเสียงวรรณยุกต์ของอักษรสูงให้ครบทั้ง5เสียง ต้องใช้เสียงอักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูงนั้นมาช่วย เช่น อักษรสูง ขอไข่ มีเสียงคู่กับอักษรต่ำ คอควาย เช่นคำว่า ขา เสียงสามัญ คา เสียงเอก ขา เสียงโท ค่า เสียงตรี ขา เสียงจัตวา ขา อักษรสูง ผอผึ้ง มีเสียงคู่กับอักษรต่ำ พอพาน เช่นคำว่า ผึง เสียงสามัญ พึง เสียงเอก ผึ่ง เสียงโท พึ่ง เสียงตรี พึง เสียงจัตวา ผึง ดังตารางที่เห็นนี้นะครับ อักษรกลางมี9ตัว คือ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ผันได้ครบทั้ง5เสียง เช่นคำว่า เกา เสียงสามัญ เกา เสียงเอก เก่า เสียงโท เก้า เสียงตรี เก๋า เสียงจัตวา เก๋า คำว่าเดียว เสียงสามัญ เดียว เสียงเอก เดี่ยว เสียงโท เดี้ยว เสียงตรี เดี้ยว เสียงจัตวา เดี๋ยว ดังตารางที่เห็นนี้นะครับ
3. อักษรต่ำ มี 24 ตัว คือ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ธอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูก ผันได้3เสียง เช่น คำว่าทา เสียงสามัญ ทา เสียงเอก
ไม่มีนะครับ
เสียงโท ท่า เสียงตรี ท้า เสียงจัตวา
ไม่มีนะครับ
คำว่าคาย เสียงสามัญ คาย เสียงเอก
ไม่มีนะครับ
เสียงโท ค่าย เสียงตรี ค้าย เสียงจัตวา
ไม่มีนะครับ
ถ้าต้องการผันเสียงวรรณยุกต์ของอักษรต่ำให้ครบทั้ง5เสียง ต้องใช้เสียงอักษรสูงที่มีเสียงคู่กับอักษรต่ำนั้นมาช่วย เช่น คำว่าทา เสียงสามัญ ทา เสียงเอก ทา เสียงโท ท่า เสียงตรี ท้า เสียงจัตวา ถา คำว่าคาย เสียงสามัญ คาย เสียงเอก ข่าย เสียงโท ค่าย เสียงตรี ท้าย เสียงจัตวา ขาย นะครับ